วันนี้เราจะมาเซฟแกงส้มกันนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกัน ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Taste of the World และนี่คือ Taste of Thai ผมเชฟแจ็คนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่เป็นไทยร่วมสมัยนะฮะ เป็นแกงส้มซีฟู้ดทำไมเราต้องมาทำแกงส้มเนาะ เพราะว่าผมไปเจอข้อมูลว่าตอนนี้ Tasteatlas จัดอันดับเมนูแกงส้มของบ้านเราให้เป็นอันดับยอดแย่ อันดับที่ 12 ซึ่งขอค้านนะฮะว่าแกงส้มเราเนี่ย จริงๆอร่อยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทำเมนูแกงส้มที่ดีงามผู้ชมทางบ้านจะได้ทำตามกันอย่างถูกต้องด้วยนะครับ ขอแนะนำวัตถุดิบนะฮะวัตถุดิบอันแรกนะครับ ก็จะเป็นกุ้งขาวสดปอกเปลือกจาก My Choice อันที่2เป็นดอกแครสดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนทำวิธีแกะดอกแครด้วยนะครับ ซีฟู้ดต่างๆ กุ้งแชบ๊วย หอยแมงภู่และปลาหมึกสดนะครับผมตั้งแต่ที่ได้ยิน Tasteatlas เขาบอกว่าแกงส้มเนี่ยแย่มากยอดแย่ ผมรู้สึกแบบตะขิดตะขวงใจเพราะเราเป็นเชฟอาหารไทยเนาะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราจะหั่นสมุนไพรวิธีทำแกงส้มผมอาจจะแตกต่างจากท่านอื่น ก็คือผมอาจจะชอบคั่วพวกสมุนไพรไทยก่อนนะครับ โอเคตะไคร้ผมชอบ บุบก่อน ให้น้ำมันตะไคร้มันออกมา เวลาผัดจะได้หอม นะครับซอยบางๆเนาะ แล้วก็ระวังมือกันด้วยนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยกลิ่นน้ำมันตะไคร้มันเริ่มออกมาแล้ว มันจะหอมมาก แล้วก็อันต่อไปเป็นพริกชี้ฟ้าแดง ผมชอบกลิ่นพริกชี้ฟ้าเวลาโดนความร้อนมันหอมมากนะฮะ อันต่อมาเป็นมะเขือเทศ ผมจะผัดลงไปให้น้ำมะเขือเทศมันออกมา ตัวที่เขาเรียกว่าเมนูแกงส้ม เพราะคำว่าส้มเนี่ยมันคือความเปรี้ยว ตัวแกงส้มเนี่ยผมใช้เบสความส้มจากมะเขือเทศมาช่วยนะนิดหน่อยไม่ให้มันโดดมากนะครับ มีเปรี้ยวๆหอมๆหวานๆละมุน เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง เวลาผัดสมุนไพรผมมีทริคแนะนำเพื่อนๆอีกอันหนึ่งนะครับ เราผัดแล้วก็ใส่ดอกเกลือลงไป เกลือเนี่ยมันจะช่วยดูดกลิ่นของพวกผักพวกพืชสมุนไพรต่างๆออกมาด้วยนะฮะ เพราะคุณสมบัติของเกลือคืออะไร มันดูดความชื้น ใส่ใบมะกรูดลงไป โอ้กลิ่นเริ่มมาแล้วเห็นไหมพอมันเริ่มได้ที่ เราใส่มะเขือเทศลงไป ผมก็จะบีบน้ำลงไปนิดนึงด้วย เห็นป่ะ กลิ่นเริ่มมาแล้วพอกลิ่นเริ่มมาเนี่ยเราก็จะใส่ตัวพริกแกงส้มลงไปชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่ผมสตาร์ทที่ช้อนหนึ่งก่อนพริกแกงส้มเนี่ยไม่จำเป็นต้องผัดให้สุกมากเหมือนพริกแกงทั่วไปแบบพริกแกงเขียวหวานพริกแกงมัสมั่นเนาะ เพราะตัวเนี้ยมันไม่ได้ต้องการให้แบบมันละอุเหมือนพริกแกงอื่นๆนะฮะอันนี้ผัดเพื่อให้มันคลุกเคล้าเข้ากับสมุนไพรไทยแค่นั้นผัดเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม กลิ่นเริ่มมาแล้วเนาะ ผมจะชอบใส่เนื้อกุ้งลงไปเวลาผัดด้วย ผมก็จะสับแบบหยาบๆให้มันมี texture กุ้งอยู่ในน้ำแกง ตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยเรียกกลิ่นของตัวแกงส้มอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมมะกรูดพระเอกของเรา หั่นมะกรูดลงไปเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความหอมแกงส้มด้วยลงไปเลยไม่ต้องกลัวขม ขมเป็นยาเขาบอกไว้ สีเริ่มมา เราก็ใส่น้ำลงไป ไม่ต้องเยอะนะฮะสตาร์ทที่น้ำน้อยๆก่อนก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวดอกแครแล้วก็ตัวซีฟู้ดลงไปดอกแครเนี่ยนะฮะพอได้มานะครับ อย่าลืมดึงไอตัวก้านเกสรมันออกนะครับ เราจะมาเล่าประวัติของแกงส้มนิดๆหน่อยๆเสริมความรู้คุณผู้ชมทางบ้านนะ แกงส้มเนี่ย เขาว่ากันว่า มันมีกระจายรอบๆ Southeast Asia เยอะมากพม่าเขมร คือเขาอาจจะเรียกไม่เหมือนบ้านเราเขาอาจจะเรียกแกงเปรี้ยวแกงนู่นแกงนี่แต่มันได้ความเปรี้ยวจากพืชผักสมุนไพรต่างๆนานานั่นเอง ปรุงรสมันหน่อยเนาะเราก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะหวานมากหวานน้อยเดี๋ยวชิมกันอีกที ทริคอีกอย่างหนึ่งของผมที่จะบอกคุณผู้ชมเวลาทำแกงส้ม ขูดผิวมะนาวลงไปด้วย เพราะอะไรรู้ไหมผิวไอตัวผิวมะนาวเนี่ยมันช่วยเพิ่มกลิ่นอโรมาของความเปรี้ยวไปปลายนิดนึง อย่าใส่เยอะไม่งั้นจะขม แกงส้มที่คุณผู้ชมผ่านลิ้นผ่านตามาก็จะมีแกงส้มแปะซะแกงส้มชะอมทอดแกงส้มดอกแคแกงส้มปลากายแกงส้มมะละกอก็มีนะฮะ มีหลายอย่างมากในประเทศไทยนะครับที่เลือกมาในวินนี้ก็จะเป็นสูตรแบบภาคกลางมา adapt เป็นสูตรของผมอีกนิดหน่อยนะครับผม หอมมาก อยากให้ได้กลิ่นจริงๆให้กลิ่นมันเข้าไปทะลุกล้อง <laughs> ดีงาม ขอชิมหน่อย ชิมก่อนคุณผู้ชมนี่แหละ ละมุน ใครบอกยอดแย่ ลบออกเดี๋ยวนี้นะ ได้แล้ว ปิดไฟวัตถุดิบดีๆแบบนี้นะฮะซื้อที่ท็อปจบที่เดียวโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันเนาะ ก็เริ่มต้นกันที่กุ้งตัวใหญ่ อุ้ยมีข้าวสวยร้อนๆนี่โดนเลยเนาะ เราก็ ปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้านิดนึงนะฮะ กลิ่นดีมากเดี๋ยวเราจะซอยตัวใบมะกรูดลงไปเพื่อตกแต่ง ง่ายๆได้ใจความ เซฟ “แกงส้ม” โดยเชฟแจ็คนะจ๊ะ แกงส้มเนี่ยแน่นอนว่า คนในอดีตเนี่ยจะชอบใช้เป็นแกงส้มที่เป็นน้ำขลุกขลิกใช้มือในการรับประทานเนาะพอมาในยุคปัจจุบันนะฮะเราจึงต้อง adapt วิธีการทานจึงต้องกลายเป็นน้ำที่แบบเพิ่มปริมาณน้ำมากขึ้นนะครับเพื่อให้ทานง่าย โดยส่วนใหญ่แกงส้มเนี่ยมันจะมีเครื่องแนมที่ผมเคยพูดใน EP ที่แล้วเนาะเครื่องแนมเนี่ยของแกงส้มรสชาติอ่ะมันจะเปรี้ยว คำว่าส้มก็คือเปรี้ยวอย่างที่บอก ฉะนั้นการที่ตัดเปรี้ยวใช้ได้หลายอย่างทั้งของทอดอย่างปลากายทอดผักทอดดอกแครเนี่ยเอาไปชุบแป้งทอดแล้วมากินกับแกงส้มเนี่ยอร่อยมากนะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ดูน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก มันละมุน เปรี้ยวแล้วมาจบด้วยความหวานความเค็มแล้วก็หอมสมุนไพรไทยนะฮะ ดีงามกินกับข้าวสวยเข้ากันมาก ลองทำและคอมเมนต์มาบอกนะครับในช่อง Tops TV ช่อง Tops TV มีแต่ของดีให้คุณผู้ชมรับชมครับผมเดี๋ยวลองดู EP หน้าว่าผมจะมาทำอะไรสนุกๆกันนะจ๊ะขอบคุณจ้ะ